ช่วงรอบรู้กฎหมายเรื่องนี้กับทนายช่องห้าวาไรตี้นะคะ คุณผู้ชมคะวันนี้ต่อเนื่องจากสัปดาห์ก่อนค่ะ เราหยิบยกประเด็นเรื่องการทำสัญญาว่าจ้างรับเหมาปลูกบ้านมาพูดคุยกัน ซึ่งในการทำสัญญาในการร่างสัญญานะคะ จะมีเงื่อนไขของการคุ้มครองผู้บริโภคเขียนเอาไว้เพื่อป้องกันการเอารัดเอาเปรียบกัน วันนี้พูดคุยกันต่อในประเด็นนี้ค่ะ ยังอยู่กับท่านวิทยากรคุณอภิวัฒน์นาคชำนาญทนายความหุ้นส่วนผู้จัดการบริษัท เอ พี Law Office จำกัด อนุญาโตตุลาการสำนักงานศาลยุติธรรม ผู้ไกล่เกลี่ยกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรม และเป็นอาจารย์พิเศษคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยอาจารย์สวัสดีค่ะพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สวัสดีครับ
แต่ประเด็นที่คุยกันเนี่ยยังต่อเนื่องจากครั้งก่อน ต้องขออนุญาตให้อาจารย์ทบทวนสักนิดนึงค่ะ เงื่อนไขของการคุ้มครองผู้บริโภคในการร่างสัญญาว่าจ้างรับเหมาก่อสร้างปลูกบ้านเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะอาจารย์
อย่างที่บอกนะครับว่าในเรื่องของสัญญาว่าจ้างก่อสร้างเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยสัญญาระหว่างผู้บริโภคนะครับที่ทำเพื่อให้ผู้รับเหมาเนี่ยก่อสร้างอาคารนะครับหรือว่าสิ่งปลูกสร้างเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยพวกนี้เป็นธุรกิจที่ควบคุมสัญญาตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ การควบคุมสัญญาเนี่ยก็เพื่อให้เป็นประโยชน์กับผู้บริโภคที่จะได้รับการคุ้มครองมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าผู้บริโภคเนี่ยโดยทั่วไปก็เป็นประชาชนทั่วไปนะครับไปว่าจ้างให้บริษัทรับเหมาก่อสร้างเนี่ยโอกาสที่จะถูกเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของข้อสัญญาจึงเกิดขึ้นได้เพราะนั้นเนี่ยในเรื่องของการควบคุมสัญญาเนี่ยจึงกำหนดเอาไว้ว่า
ค่ะ
ข้อสัญญาไหนที่จำเป็นจะต้องมีเพื่อเป็นการคุ้มครองผู้บริโภค ก็ต้องมี แล้วก็จะมีผลบังคับกับคู่สัญญาทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นในส่วนของความรับผิดในการชำรุดบกพร่องเนี้ยเช่นโครงสร้างอาคารปรากฏว่า โครงสร้างอาคาร ในส่วนที่เป็นคานรับน้ำหนักอย่างเงี้ยหรือว่าเสาเสียหาย ในข้อสัญญาไม่ได้กำหนดเอาไว้ว่าให้ผู้รับเหมาก่อสร้างรับผิดนะครับ
อืม
ตัวของประกาศคณะกรรมการก็จะมีผลบังคับทันทีก็คือว่า จะต้องบังคับให้ผู้รับเหมารับผิดภายในระยะเวลาห้าปีนับแต่วันที่ได้รับมอบอาคารหรือสิ่งปลูกสร้างนั้นๆนะครับ
อืม
หรือแม้กระทั่งในข้อสัญญาไม่ได้เขียนในส่วนของค่าปรับในกรณีก่อสร้างล่าช้านะครับ
ค่ะ
ในส่วนของประกาศเนี่ยระบุเอาไว้ว่าค่าปรับต้องมีการคิดเป็นรายวัน ในอัตราวันละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ของค่าจ้างก่อสร้างนะครับ รวมแล้วไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่างานก่อสร้างอย่างเงี้ยต่อให้ในสัญญาไม่เขียนเนี่ยเนื่องจากประกาศมันเขียนก็ถือว่า เนื้อหาของค่าปรับอันนี้มีอยู่ในสัญญาด้วยเช่นเดียวกันเพื่อเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคนั่นเองครับ
อืม ค่ะในกรณีที่ร่างสัญญาไม่ได้เขียนเงื่อนไขการคุ้มครองผู้บริโภคเอาไว้ผู้บริโภคจะได้รับสิทธิทางกฎหมายอย่างไรบ้างคะ
แน่นอนครับว่า เนื่องจากว่าสัญญาประเภทนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นสัญญาสำเร็จรูปที่ ผู้รับเหมาเนี่ยมีการร่างเอาไว้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอำนาจในการต่อรองแก้ไขข้อสัญญาของผู้บริโภคเนี่ย จึง มีน้อยนะครับหรือถึงกับไม่มีเลยในการที่จะไปแก้ไขข้อสัญญานะครับหรือพูดง่ายๆก็คือ take it or leave it ก็คือคุณจะเอาข้อสัญญานี้ไหมถ้าไม่เอาคือคุณไม่ทำสัญญาเลยนะครับเพราะฉะนั้นในเมื่ออำนาจต่อรองมันน้อยขนาดนี้เนี่ยนะครับเขาไม่ใส่เรื่องเอ่อค่าปรับก็ดีนะครับไม่ใส่เรื่องความรับผิดในส่วนของโครงสร้างอาคารก็ดีนะครับ
ค่ะ
ต่อให้ไม่ใส่เนี่ยกฎหมายยังคงถือว่าไอ้ข้อสัญญาต่างๆนะครับที่ประกาศคณะกรรมการเนี่ยถือว่าเป็นข้อสาระสำคัญพวกนี้เนี่ยก็ยังถือว่ามีผลบังคับอยู่
อ
นะครับเพราะนั้นืต่อให้สัญญาไม่มีเราก็สามารถอ้างอิงประกาศอันนี้ถือเสมือนว่าข้อสัญญาดังกล่าวมีเพื่อเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคนั่นเอง
ม ค่ะ
ครับ
มีข้อความไหนไหมคะที่ต่อให้อยู่ในสัญญาเป็นเงื่อนไขของการคุ้มครองผู้บริโภคแต่ก็ไม่มีผลผูกพันทางกฎหมายค่ะ
เป็นเรื่องของข้อสัญญาที่เป็นการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับในทางกลับกันเนี่ยเนื่องจากผู้ประกอบการเขามีสัญญาสำเร็จรูปมาแล้วนะครับเขาส่งให้กับประชาชนให้เซ็นสัญญาอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีข้อสัญญาบางส่วนที่ เป็นการเอาเปรียบนะครับ ประชาชนที่ไม่มีอำนาจต่อรอง
ค่ะ
ที่บอกว่าเอาเปรียบคือยังไงเช่นนะครับข้อสัญญาที่เป็นข้อยกเว้นหรือจำกัดความรับผิดนะครับของ ผู้รับเหมา อันเกิดจากการผิดสัญญาหรือเรื่องการชำรุดบกพร่องหรือการละเมิดของผู้ประกอบธุรกิจนะครับเช่นบอกว่าถ้าอาคารโครงสร้างอาคารชำรุดบกพร่องนะครับประตูเสียหายมีของตกหล่นไปทำให้บ้านข้างเคียงเสียหายเนี่ยตัวของผู้รับเหมาไม่ต้องรับผิดอย่างเงี้ยนะฮะเป็นต้นนะครับหรือว่าเป็นเรื่องที่ให้สิทธิ์นะครับผู้รับเหมาในการเลิกสัญญา
อืม
นะครับโดยที่ไม่มีเหตุอะไรเลยอย่างเงี้ยเป็นการเอาเปรียบกันนะครับหรือแม้แต่เรื่องของข้อสัญญาที่จะกำหนดไว้ว่าจะไม่คืนเงินเลย
อา
นะไม่ว่ากรณีใดๆคือจะไม่คืนเงินค่าก่อสร้างเลยชำระมันเท่าไหร่ก็ตามไม่คืนเลยอย่างเงี้ยเป็นการเอาเปรียบนะครับ
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่บอกว่าในส่วนของวัสดุอุปกรณ์ที่ผู้บริโภคออกค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับเป็น ค่าอุปกรณ์ในการก่อสร้างค่าทรายค่าหินค่าปูนต่างๆนานาค่ากระเบื้องอย่างเงี้ยให้ตกเป็นกรรมสิทธิ์ของ ผู้รับเหมาก่อสร้าง นะครับไอ้ข้อสัญญาพวกนี้เนี่ยรวมถึงเรื่องของการตรวจรับงานถ้าสมมุติว่ามีการแจ้งตรวจรับงานปรากฏว่าผู้บริโภคไม่ยอมตรวจรับงานอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็เขียนข้อสัญญาเลยว่าต่อให้คุณไม่ตรวจรับงานเนี่ยให้ถือว่าคุณรับงานแล้วข้อสัญญาทั้งหมดเนี่ยที่บอกมาเนี่ยนะล้วนแล้วแต่เป็นข้อสัญญาที่กำหนด เอ่อเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคและทำให้ผู้รับเหมาก่อสร้างได้เปรียบอันนี้เนี่ยเป็นข้อสัญญาที่มีการพูดเอาไว้ในประกาศของคณะกรรมการตามพรบคุ้มครองผู้บริโภคเหมือนกัน
อืม และในกรณีที่ทำสัญญากันเรียบร้อยแล้วแต่ก่อสร้างไม่เสร็จนะคะหรือว่ามีปัญหาตามมาการก่อสร้างไม่ถูกต้องผู้บริโภคสามารถที่จะดำเนินการอย่างไรได้บ้างคะ
ในเรื่องนี้นะครับเนื่องจากว่าผู้บริโภคเนี่ยนะครับหรือว่าประชาชนเนี่ยถือว่าเป็นผู้บริโภคนะที่ไปซื้อบริการในการก่อสร้าง อาคารนะครับจากผู้ประกอบธุรกิจก็คือผู้รับเหมาซึ่งประกอบธุรกิจเป็นปกติธุระอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อพิพาทในทางแพ่งเรื่องเรียกค่าเสียหายต่างๆนานาพวกนี้เนี่ยก็จะอยู่ในพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภคนะครับก็คือ ฟ้องดำเนินคดีตามพรบนี้นะครับ ข้อดีของพรบนี้คืออะไรบ้างข้อดีของพรบนี้เนี่ยคุ้มครองในส่วนผู้บริโภคค่อนข้างเยอะหนึ่งก็คือว่าสามารถที่จะฟ้องร้องดำเนินคดีได้นะครับทั้ง ภูมิลำเนาอันเป็นที่ตั้งของบริษัทที่รับเหมาก่อสร้างนะครับ
ค่ะ
หรือสถานที่ที่มูลคดีเกิดก็คือทำสัญญาที่ไหนนะครับเราก็ไปฟ้องที่นั่นเพราะนั้นเนี่ยเราสามารถเลือกฟ้องได้หลายสถานที่นั่นเองนะครับ ประการที่สองเนี่ยก็คือตามพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภคเนี่ย กำหนดให้ผู้บริโภคในกรณีที่ฟ้องร้องเนี่ยได้รับยกเว้นค่าธรรมเนียมทั้งปวง
ค่ะ
หมายความว่าค่าขึ้นศาลร้อยละสองของทุนทรัพย์ฟ้องนะครับฟ้องเรียกค่าเสียหายล้านหนึ่งร้อยละสองอย่างเงี้ย นะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายค่าขึ้นศาลนะครับหรือว่าค่านำหมายต่างๆนานาพวกนี้ไม่จำเป็นก็คือดำเนินคดีแบบไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะครับ ประการที่สามก็คือว่าบรรดาประกาศต่างๆนะครับประกาศ คำเชิญชวนนะครับโบชัวที่บอกว่าพอก่อสร้างเนี่ยจะมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับปรากฏว่าพอก่อสร้างเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่มีเลย
อืม ไม่มี
นะครับเราก็สามารถเอาโบชัวต่างๆเนี่ยมานำสืบว่าเฮ้ยคุณจะก่อสร้างเนี่ยคุณจะต้องมีสิ่งที่คุณได้โฆษณาหรือว่าได้ประชาสัมพันธ์เอาไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ
พวกนี้คือประโยชน์ที่จะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยได้รับนะครับเพื่อที่จะฟ้องคดีแล้วก็ดำเนินคดีได้โดยเสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดแล้วก็ได้รับความเป็นธรรมที่สุดนั่นเองครับ
ค่ะ กฎหมายเขียนมาเพื่อที่จะช่วยเหลือไม่ให้ผู้บริโภคถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้รับเหมามากเกินไป
ใช่
ค่ะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุยกันต่อนะคะ แล้วในกรณีที่เกิดข้อพิพาทขึ้นมา จะไกล่เกลี่ยจะระงับข้อพิพาทเหล่านั้นที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างหรือสัญญาที่เกี่ยวข้องกับการรับเหมาก่อสร้างอย่างไร ท่านวิทยากรยังอยู่กับเราค่ะ และสัปดาห์นี้ต้องขอบคุณท่านวิทยากรนะคะ ที่มาให้ความรู้คุณอภิวัฒน์นาคชำนาญขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ